สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจับปลากันนะคะ
เหรอคะอ๋อเขาเรียกที่จับปลาเหรอคะลูก
นี่
วันนี้เราจะมาหาปลาใช่ไหม
จับปลา ใช่
ที่ดักปลาเนาะ
นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
นี่คือเหยื่อ
อันนี้คือเหยื่อล่อปลานะ
คืออะไรอันนี้คือเอาอะไรมาเป็นเหยื่อเนี่ยไข่
นี่เดี๋ยวไข่กับอาหาร หัวอาหารจะผสมกัน
เป็นรอยอะไรอ่ะ
ไปเปิดประตูกันไปข้างในเลย
ป้า เป็นรอยเลย
ทิ้งกันเปื่อย
วันนี้
โอ้
โอ้ยยุงเยอะมากเลยอ่ะ
ปลาเยอะมากเลยลูกปลาเห็นไหม
โหเยอะมากที่มันเป็นแมนๆเหรอ
ใช่อันนี้ก็ที่ส่วนตัวของเรานะครับ
มา
น้ำก็ไหลมานะลูก
ไกลเหรอ
วันนี้มาหา
นี่ต้องเตือนเพื่อนๆเตือนเด็ก
มาเลย
ดึงอย่างนี้ ดึงขึ้นมาลูกดึงขึ้นมามันจะเหมือน ร่มเลยคล้ายๆร่มเลยบริการดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแรงๆ เห็นไหม
นี่คือให้
นี่เห็นไหมได้แล้วเหมือนร่มเลย
เหนียวอะไรนี่
เห็นไหมแล้วก็จะเป็นเงี้ยเป็นรูรูเห็นไหมเป็นช่องๆเนี่ยปลาก็จะเข้าไปในนี้ แล้วก็ออกไม่ได
เข้าไปในนี้
้
แล้วก็ออกไม่ได้ออกตรงไหนไม่ได้แล้วเราก็อิ่มขึ้นมา
ใช่ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งเอาไว้ตอนเย็นนี้นะคะแล้วเราตอนเช้าเราก็จะมาดูกันว่าได้ไหม เราจะได้ปลาไหม
ตกปลาค่ะ
ตกปลาเหรอ <laughs> ดักปลาค่ะ
นี่เขาเรียกว่าดอกอะไรเนี่ย
ดอกหญ้า
นี่ นี่มันมีสีเหลืองด้วยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมันมีสีเหลืองด้วย สีเหลืองก็เรียกว่าอะไรอะมะมันกินอ๋อ
ก็เป็นดอกหญ้ามันนะ
ไปปั้นใหญ่ๆไข่สียาว
แบบนี้
ยิงลูก
นี่ไง
ในปลาเข้าไหนลูกปลาเข้าไหน
นี่มาดูดอกไม้กัน
ปลาเข้าใช่ปลาเข้าออกไม่ได้ใช่ไหมลูกปลาปั้นก่อน
ดอกไม้อะไรเนี่ยมาเมื่อกี้
ตอนนี้กำลังปั้นค่ะ
มันเป็นดอกไม้แล้ว
ไข่กับอาหารหมู
เจ๊ ดอกไม้
ลูก
มาหนูอยากจับ
มันน้ำมันเยอะไป
แม่พี่ไม่ให้จับหรอก
นี่ทำ จริงๆอ่ะเห็นเขาใช้เนื้อน่าจะเอาเนื้อมาด้วย
นี่ก็ไข่
เนื้อหมูอ่ะที่บ้านอ่ะ
ผมจะละลายนะ
เห็นก็ใช้เนื้อเข้าไปในนี้ อันเนี้ยลงน้ำไปมันจะไม่ละลายหมดหรอ
เราก็ใส่ถุงไว้ดีกว่า
ฮะ
เราฉีกใส่ถุงไว้ดีกว่า
งง
ฉีกถุงไว้ดีกว่าให้มันละลายไม่ให้มันละลายเร็ว
เดี๋ยวทิ้งไว้คืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดู
ใส่ถุงไว้เลย
มา
ว่าเราจะ
ค่ะหอย
แห้วหรือเปล่า เราจะได้หรือว่าเราจะได้กินปลาหรือเราจะกินแห้ว
ต้นใหญ่มากอย่ามัดเชือกครับ
ช่วยกันช่วยกัน
เกาะไหม
ไงอ้าวลูกเตรียมหย่อนเลยลูกอัน
ฮะ จะได้ทำเอง
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ทำเอง
ไหนไหนไหนเดี๋ยวตกมานี่ทางนี้
ดูหาดูหา
อิงข้ามมา ดูเราทิ้งไว้ก่อนเอาอยู่ตรงนี้ลูก
จับมือให้หน่อยมันจะโต โอ้โห อย่าผลักเจ้นะเดี๋ยวเจ้ลงน้ำพอดีหรอก
จะยัง เราจะไม่ลงลึกมาก
นี่เขาถึงมาทางนี้หน่อยมันไม่ลงอ่ะ
เอียงไหม
เออลงไปแล้ว
เอียงไหม
อันนั้นคือถุงอะไรเอาขึ้นมาหน่อย น่ามีเรือเนาะ
นี่แหละ สุพอมไหม มัดเชือกมัดอันลางมาอันลางมา
ขอดูไส้เดือนแล้ว
แล้วก็ ทิ้งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนนะคะ ยุงลายมาแล้วค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย